สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ ก็ห่างหายไปนานสำหรับวิดีโอชั้นป .4 นะครับ วันนี้ก็มีเวลาเหลือนิดหน่อยครับ ก็เลยมาอัดให้นะครับสำหรับป .4 วันนี้เราก็ข้ามมาที่ใบงาน 1.14 เลยเนาะก็จะเป็นในเรื่องของค่าประมาณเหมือนเดิมนะครับ เป็นค่าประมาณเหมือนเดิม ที่ครูดูเนี่ยใบงานที่แล้วเนี่ยของนักเรียนจะเป็นค่าประมาณแล้วก็เอามาลบกันใช่ไหมครับ ดูอย่างตัวอย่างนี้ก่อนเนาะ ค่าประมาณอันนี้เนี่ยก็คือเขาจะกำหนดหรือว่าระบุมาให้นะว่าจะเอาประมาณเต็มอะไรนะครับ แต่อย่าง <laughs> โอเคแต่อย่างอันนี้เป็นเต็มแสนเนาะแล้วก็เอาค่าที่เขาให้เนี่ยมาประมาณให้เป็นจำนวนเต็มแสนก่อนนะครับ อย่างที่ครูเคยบอกไปอะเนาะว่า ถ้าจะประมาณหลักไหนก็ให้ mark ไว้ที่จุดนั้นแล้วก็พิจารณา จุดหลังที่เรา mark หรือว่าเรากำหนดไว้นะครับเนาะว่าถ้าตั้งแต่ 5 ขึ้นไปเนี่ยให้นักเรียนปัดขึ้นไปเลยนะครับ ปัดขึ้นไปนะครับ ถ้าตั้งแต่1ถึง4เนี่ยก็ให้ปัดลงมานะครับโอเคเดี๋ยวเรา ไม่รู้ว่าลืมไปบ้างหรือยังเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันที่ข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 ข้อที่1นะครับ ข้อที่1เขาบอกว่าให้ใช้ค่าประมาณเต็มล้านเนาะเต็มล้านนะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า เอาแต่ละตัวเนี่ยมาประมาณก่อนเนาะ 89,544,672 เนี่ยนะครับ ประมาณเท่าไหร่ นะครับประมาณเท่าไหร่เราก็ดูว่าเขาเอาเต็มล้านใช่ไหมเต็มล้านคือจุดนี้ถูกไหมครับ เต็มล้านคือจุดนี้เพราะนั้นดูหลังเต็มล้านคือเลข5ถ้าเลข5ให้เธอปัดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจาก89ล้านนะครับเราปัดขึ้นนะครับจาก8ปัดขึ้นมาจาก9กลายเป็น10เพราะนั้นเราก็ต้องปัดขึ้นไปที่เป็น90ล้านนะครับจาก89เราก็ประมาณได้เป็น90ล้าน นะครับ ครูลืมเปลี่ยนสีหมึกเนาะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่ง9,896,961เนี่ย ประมาณเป็นเท่าไหร่นักเรียน เต็มล้านคือจุดนี้ <laughs> ครูไปมาร์คข้างบนเนาะนะครับงั้นเรามาประมาณที่จุดนี้นะครับ มากกว่า5เพราะนั้นต้องปัดขึ้นมานะครับ พอเราปัดขึ้นมาแล้วเป็นไงนักเรียนปัดขึ้นมาแล้วเจอเลข9เพราะนั้นจาก9ต้องกลายเป็น10เพราะนั้นจาก9ล้านค่าประมาณเต็มล้านก็คือ10ล้านนั่นเอง นะครับ โอเคไหมครับเนาะเพราะฉะนั้น90ล้านเนี่ย 90 ล้านลบกับ 10 ล้านนะครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ 90 ลบออกไป 10 เหลือ 80 นั่นเอง 80 ล้านนะครับ 80 ล้าน เพราะฉะนั้นเราก็ตอบเลยเนาะนะครับ ดังนั้นนะครับ 89,544,672 เนี่ย ลบกับ 9,896,961 เนี่ย ก็ประมาณอยู่ที่ 80 ล้าน โอเคไหมครับ เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราไปดูข้อต่อไปเลยนะครับ ฟึบ ข้อที่ 2 เขาบอกว่าให้ใช้ประมาณเต็มแสนนะครับ เพราะนั้นประมาณเต็มแสนเราไปประมาณกันก่อนเนาะ แสนคือหลักนี้ถูกไหมครับ หลังหลักที่เรา mark เป็นเลข 5 เพราะนั้นปัดขึ้นจาก 6 เป็น 7 เพราะนั้นแสนคือหลักนี้นะครับ พอแสนเป็นหลักนี้มาประมาณที่หลักนี้เป็น 8 ปัดขึ้นจาก 6 เป็น 7 นั่นเองนะครับ ด้านหลังใส่เลข 0 เลยเนาะ อย่างที่ครูเคยสอนไว้นะครับ โอเค ข้อแรก ไม่ใช่ข้อแรก จำนวนแรก 1,654,453 เนี่ย ก็ประมาณได้เท่าไหร่ 1,700,000 นะครับ อีกตัวหนึ่ง 685,037 นะครับ ก็ประมาณได้เท่าไหร่ จาก 8 ปัดขึ้นไปเป็น 700,000 นั่นเองนะครับ โอเค นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าเท่าไหร่ 1,700,000 เนี่ยนะครับ ลบกับ 700,000 นะครับ ประมาณเท่ากับ อันนี้เราใช้เท่ากับเนาะ เพราะเราเอาค่าประมาณมาลบเลยนะครับ จะเท่ากับเหลือ 1 ล้านนั่นเอง โอเคไหมป.4 นะครับ เพราะดังนั้นเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเอา 1,654,453 เนี่ย ลบกับ 685,037 เนี่ยนะครับ จะประมาณอยู่ที่ 1 ล้านนั่นเองนะครับ เนาะ ตรงนี้เราใช้เครื่องหมายประมาณเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ค่าที่เราลบจริงๆนะครับ เพราะว่าเขาให้ใช้ค่าประมาณเนาะ แต่ตรงนี้ใช้เท่ากับเพราะว่าคือเลขที่เราเอามาลบกันจริงๆนะครับ โอเคไหมไปดูข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่3อ่ะโอเค ข้อนี้ เขาไม่ได้บอกนี่ นะครับ อ่ะให้เรากำหนดเองเนาะ โอเคถ้าใครที่ทำตามครูนั้นครูขอกำหนดให้เป็นที่ หลักแสนละกันหลักแสนนะครับเพราะว่าจำนวนที่น้อยที่สุดเนี่ยมันมีแค่หลักแสนนะครับเนาะถ้าเราประมาณเยอะเกินไปเนี่ยหรือประมาณน้อยเกินไปเนี่ยค่ามันจะ เขาเรียกว่าค่ามันจะค่อนข้างที่จะคลาดเคลื่อนเยอะเกินไปนะครับครูบอกว่าเอาที่ ค่าประมาณหลักแสนเนาะ ค่าประมาณหลักแสนเพราะนั้นเราประมาณก่อน หลักแสนคือหลักนี้นะครับ หลังจากหลักที่เรามาเป็นเลข2เพราะนั้นปัดลงนะครับปัดลง ก็คือ ไม่ใช่ปัดลงสิเดี๋ยวจะงงนะครับปัดทิ้งแล้วกันเนาะ ใช้คำว่าปัดทิ้งแล้วกันนะครับ พอปัดทิ้งเนี่ยด้านหลังก็จะเป็น0หมดเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นหลักแสนเป็นอันนี้นะครับ หลังหลักแสนเราเป็นเลข4เพราะนั้นก็ต้องปัดทิ้งเหมือนกันนะครับปัดทิ้ง แต่เดี๋ยวข้อนี้ถ้าเราปัดทิ้งเนี่ย เดี๋ยวครู มันจะคลาดเคลื่อนเยอะไปนักเรียน เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันใกล้จะ 150,000อยู่แล้วเนี่ยนะครับเนาะถ้าเราปัดทิ้งไปต้อง 40,000อะค่ามันจะคลาดเคลื่อนไปงั้นเอาใหม่เดี๋ยว ครูขอใช้ค่าประมาณที่หลักหมื่นดีกว่า ค่าประมาณที่หลักหมื่นนะครับเนาะ อ่ะหลักหมื่น
ชาวบ้าน ต้องแอบเข้าไปขโมยน้ำดื่มจากในค่าย
อ่ะ หลักหมื่นอันนั้นก็แล้วแต่นักเรียนว่าจะประมาณที่หลักไหนนะครับแต่ว่าก็ใช้หลักการพิจารณาเดียวกันนะครับเนาะพอหลักหมื่นนะครับหลังเลข2เป็นเลข7ปัดขึ้นนะครับเป็นเลข3นะครับด้านหน้า หลังเลขที่เรามาร์คเป็นเลข9ปัดขึ้นนะครับเป็นเลข5โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า 3,927,000 เนี่ย นะครับ ประมาณหลักหมื่นเนี่ยอยู่ที่ 3,930,000 นั่นเอง นะครับ อีกตัวหนึ่ง 149,586 เนี่ย ประมาณหลักหมื่นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 150,000 นั่นเอง นะครับงั้นลบกันได้เท่าไหร่นะครับ 3,930,000 นะครับ ลบกับ 150,000 ได้เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวตั้งลบเนาะ ลบกัน 0 0 นะครับ 0 นะครับเนาะ อันนี้ลบไม่ได้เป็น 8 อันนี้เป็น 13 นะครับ เพราะนั้น 13 ลบ 5 เหลือ 8 นั่นเองนะครับ เหลือ 8 8 ลบ 1 เหลือ 7 นะครับ 3 ดึงลงมานะครับ เพราะนั้นก็เท่ากับ 3,780,000 นั่นเอง ค่าก็น่าจะคลาดเคลื่อนไม่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดังนั้นเนาะ หรือใครจะประมาณเป็นหลักแสนก็ได้นะครับ ดังนั้น 3,927,000 เนี่ย ลบกับ 149,586 เนี่ย มีค่าประมาณหลักหมื่นอยู่ที่ 3,780,000 ประมาณนี้นะครับเนาะ โอเค แต่ว่าครูใช้หลักหมื่น ถ้าใครจะใช้หลักแสนก็ได้นะ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด แต่ว่าครูคิดว่ามันจะคลาดเคลื่อนเยอะเกินไปแค่นั้นเองนะครับ ไปดูข้อที่ 4ข้อที่ 4 นะครับ ข้อนี้ใช้ประมาณหลักอะไรดี ใช้อยู่ที่หลักพันละกันเนาะ หลักพันนะครับ หลักพัน โอเค ถ้าหลักพันตัวนี้วิเคราะห์หลังจุดที่เรา mark เป็นเลข 4 ใช่ไหมครับ ปัดทิ้งนะครับ ปัดทิ้งก็เป็น0หมดเลย ปัดทิ้งนะครับ อันนี้จุดที่เรา mark เป็นเลข 8 ด้านหลังเป็นเลข 4 เหมือนกันเนาะ เป็นเลข 4 เหมือนกันก็ปัดทิ้งนะครับ จะได้ว่า เอาหลักพันเนาะ หลักพันนะครับ 905,498 เนี่ย ประมาณหลักพันก็คือ 905,000 นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราปัดทิ้งไปด้านหลังก็เป็น0หมดเลยเนาะนะครับ 98,476 ค่าประมาณหลักพันก็เท่าไหร่ นั้นหลังที่เรา mark เป็นเลข 4 ก็ปัดทิ้งเหมือนกันกลายเป็น 908,000 98,000 โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า 905,000 ลบ 98,000 นะครับ จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตั้งลบเลยจะได้ไม่งงนะครับ ลบกับ 98,000 ลบกันได้ 0 ได้ 0 ได้ 0 ใช่ไหมนี่ลบกันไม่ได้นะครับ ยืมนี้เป็น 8 ยืมอันนี้เป็น 9 อันนี้เป็น 15 โอเคไหมนะครับ 15 ลบ 8 เหลือ 7 9 ลบ 9 เหลือ 0 8 ดึงลงมาเลยนะครับ เพราะนั้นก็ตอบ 807,000 นะครับ 807,000 เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ตอบว่าดังนั้นนะครับ ถ้าเอา 905,498 เนี่ย ลบกับ 98,476 โดยเราใช้ค่าประมาณหลักพันเนาะ จะประมาณอยู่ที่ 87,000 นั่นเองนะครับ หรือว่าข้อนี้ใครจะใช้ค่าประมาณหลักหมื่นก็ได้นะ หลักหมื่นก็ได้นะครับ โอเค แต่ครูอยากประมาณน้อยๆไว้ก่อน เพื่อว่าค่าจะได้คลาดเคลื่อนไม่เยอะอย่างเงี้ยครับนักเรียน โอเคนะครับ ไปดูข้อต่อไป อ่ะข้อนี้นะครับข้อนี้ใช้ประมาณหลักอะไรดี ใช้หลักล้านได้เลยเนาะเพราะว่า น่าจะคลาดเคลื่อนไม่มากเท่าไหร่นะครับหรือจะใช้หลักแสน หลักแสนก็ได้หลักแสนดีกว่าเนาะ เพราะนั้นเราใช้ค่าประมาณหลักแสนนะครับหลักแสนฉะนั้นจะได้ว่าหลักแสนคือจุดนี้เนาะหลังจุดที่เรา mark เป็น1ปัดลงปัดทิ้งไปเลยนะครับ หลักแสนคือจุดนี้หลังจุดที่เรา mark เป็น3ปัดทิ้งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ว่า 4,119,657 เนี่ย มีค่าประมาณหลักแสนอยู่ที่4,100,000
ผมเคยทำงานอยู่บริษัท
นะครับ และ 1,130,410 เนี่ย มีค่าประมาณหลักแสนอยู่ที่1ล้านกับอีก1แสนเช่นเดียวกัน
ที่นี่ผมมีอำนาจหน้าที่
นะครับ1ล้านกับ1แสนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจะได้ว่าถ้าเอา4,100,000
ผมสัญญาว่า
นะครับ ลบกับ1,100,000จะเหลือเท่าไหร่
30 ปีก่อนท่านสมหญิง
แสนเนี่ยหายไปละนะครับอีกแสนนึงเนี่ยหายไปเพราะฉะนั้น4ลบ1เหลือ3ล้านนะครับ
สองสามีภรรยาเจ้าของบริษัทวิวัฒนา
3ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าดังนั้นนะครับ4,119,657 เนี่ย ลบกับ 1,130,410 เนี่ยมีค่าประมาณอยู่ที่3ล้าน นะครับ นั่นเอง นะครับโอเคไหม หรือข้อนี้ใครจะประมาณเต็มล้านก็ไม่ผิดก็ยังถือไม่ผิดนะครับแล้วแต่ว่าเราจะกำหนดที่ประมาณหลักไหนนะครับโอเคนะครับไปดูข้อต่อไป ข้อที่6มีกี่ข้อเนี่ยเอาหมดแล้วหมดแล้ว มี5ข้อโอเคสำหรับนักเรียนชั้นป .4 วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ นานๆจะมาทีเนาะป .4 ก็คือต่อจากนี้ก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็คือจะอัดให้แบบ ประจำทุกวันทุกวันทุกวันนะครับครูพยายามจะเวลาอัดให้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นฝากใครที่ยังไม่ติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ ดูโฆษณาให้ครูด้วยนะครับโอเคสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ